มาในคลิปนี้ EP 15 จะเป็น Long Edit คือรวมเที่ยว 10 วันเลย ใครอยากย้อนกลับไปดูคลิป EP 1-14 ก็ไปดูได้ที่ช่อง YouTube สามเฒ่าพาเที่ยวนะ คลิก Playlist แล้วก็คลิก 10 วันกว่างสีจ้วง สายน้ำและขุนเขา ก็จะเห็นคลิปออกมาเยอะแยะหมดเลยเนี่ย เอาล่ะสำหรับผู้ที่รักการท่องเที่ยวเองชมคลิป แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องสามเฒ่าพาเที่ยวด้วยนะคะ คนแก่จะได้มีตังค์ไปซื้อยานวด ใช้ในตอนออกเที่ยวทำคอนเทนต์นะ คลิกคลีขอบคุณค่ะสำหรับวันแรกเป็นการเดินทางจากกรุงเทพไปหนานหนิง ด้วยสายการบินกว่างสี ใช้เวลาบิน 2 ชั่วโมงก็มาถึงสนามบินอูซู จากนั้นแล้วเราก็ต้องเข้าเมือง เราจะเรียกตีตี้หรือจะเรียกใช้ Airport Bus ก็ได้ มาพามาส่องดูที่พักที่สามเฒ่าพาเที่ยวเลือก ก็คือหนานหนิงยินฮี ด้วยเหตุผล 3 อย่าง คือ 1. ใกล้รถไฟฟ้าใต้ดิน อันที่ 2 เพียงข้ามถนนมาก็มาถึงหนานหนิง Railway Station ซึ่งเราจะนั่งรถไฟความเร็วสูงไปกุ้ยหลินก็ได้เลยนะจ๊ะสถานีนี้ 3 คือมี Airport Bus สาย 1 ซึ่งมาจอดกันข้างโรงแรมนี่เลย โรงแรมนี้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรานะ คงเห็นว่าคนติดตาม700คนจะเป็นตำแปะอะไรใช่ไหมคะ <laughs> เอาล่ะสำหรับเช้าวันที่ 2 จะเป็นการเที่ยวหมู่บ้านหมิงซื่อ ที่ได้ฉายาว่ากุ้ยหลินน้อย โดยเราจะเดินทางจากที่พักด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินมาลงที่สถานีซิเสียงถัง แล้วก็เดินมาที่สถานีรถบัสซิเสียงถัง เพื่อจะขึ้นรถบัสไปที่ต้าซิน แล้วถึงต้าซินแล้วเราถึงต้องต่อรถไปอีกนะ ต่อรถไปหมู่บ้านหมิงซื่อ ก็มาเช่าจักรยานข้างๆที่พักนั่นแหละ จ่ายคันละ 20 หยวน ขี่ได้ทั้งวัน ส่วนเส้นทางการขับขี่จักรยานนั้น ทางเขาก็ออกแบบดีนะ ลัดเลาะไปตามแม่น้ำ ผ่านทุ่งนาสวนผัก แล้วมีวิวภูเขาหินปูนสลับไปมา สวยดีนะ ขี่เพลิน รับลมเย็นๆ ส่วนค่ำคืนนี้เราจะขี่จักรยานไปดูการแสดงที่หมิงซื่อรีสอร์ทวิลเลจ ซึ่งที่พักเราให้ตั๋วฟรีกับเรา แต่จะเข้าได้หลังทุ่มครึ่งนะ ส่วนการแสดงนั้นเริ่ม 2 ทุ่ม ตามไปดูเลยจ้า
เครื่องเป่าเขาอะไรเบลเนี่ย หอยนี่หว่า หอยป่ะ เป็นหอยอะ
ค่าตั๋ว คนละ 80 ค่ารถบัสคนละ 35
รถบัสก็มาส่งเราที่ทางเข้าน้ำตก แล้วก็เดินตามบอร์ดวอล์ก สำหรับน้ำตกนี้เป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของเอเชีย เป็นน้ำตกพรมแดนกั้นระหว่างจีนและเวียดนาม มีชื่อภาษาจีนว่าเต๋อเทียน ส่วนชื่อทางเวียดนามว่าบ้านซก เราไปเดือนพฤษภาคมแล้วมันก็หลังฝนตก แม่น้ำจะเป็นสีเหลืองและไหลแรง ทำให้แพไม่ออกเดินเรือเลย จากแผนที่วางไว้จะไปจิบกาแฟที่ฝั่งเวียดนาม ก็เป็นอันต้องล้มเลิก
แรงขนาดนี้นะคะน้ำตก
น่าจะเป็นอันนี้แหละที่เป็น conveyor ขึ้นไป บนเขา ตอนนี้เราขึ้น เขาเรียกว่า carpet ride นะครับเราก็ลุกขึ้น อย่างยากลำบาก <laughs> เราจะไปกันต่อนะครับ มีอันที่สองอีกครับ สำหรับผู้สูงอายุก็จะลำบากนิดนึง ต่อไป ขึ้นไปอีกครับ ถึงแล้วครับน้ำตกครับน้ำตกทั้งฝั่งของจีนและของเวียดนามเลย หลังจากที่เราไปถ่ายรูปกันตรงแพลตฟอร์มนะครับเราก็ต้องเดินขึ้นมาอีกครับมาถึงด้านบนแล้วครับ เราจะเดินไปสะพานกระจกกันนะกลัวไหมครับ เนื่องจากฝนมันตกครับมองไม่ค่อยเห็นเลยครับหลังจากสะพานกระจกนะครับก็เดินตามทางมาอีกครับเดินมา ได้วิวมุมสูงที่สวยงามมากเลยนะครับ ทั้งสองด้านเลย ทั้งฝั่งจีนและฝั่งเวียดนามนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรากำลังจะสไลเดอร์ลงนะที่ป้ายมันจะเขียนว่าอีก50หยวนแต่ว่าเกือบจะต้องจ่ายแล้วพอดี เราโชว์ว่าเราจ่ายไป88หยวนตอนขึ้นมาน่ะโชว์อันนั้นให้เขาดูอะเขาก็อ่ะรู้เรื่องแล้วเขาก็เลยให้กางเกงกับถุงมือ นี่คือถุงมือ แล้วก็กางเกง ที่มีก้นนะขอดูก้นหน่อยสิ นี่เองเขาห้ามถ่าย วิดีโอตอนลงนะ sorry อดต้องเก็บทุกอย่างไว้ในกระเป๋า จากทางลงเราก็ถอดชุดคืนของเนาะแล้วมันมีถ่ายรูปตอนเราลงด้วยนะ แต่ว่าเรายังหาของเราไม่เจอ ต้องรีบไปละ
ที่เห็นเขียวๆเนี่ยคือเส้นทางสไลเดอร์ และจากนั้นก็จะเป็นเส้นทางกระจกดูวิว สองป้าเนี่ยไม่ได้ขึ้นไปกับเท่าทุนหรอกนะ Bye bye น้ำตกเต๋อเทียน นั่งรถอุทยานออกไปขึ้นรถบัสที่ทางเข้า เกิดเหตุแล้วค่ะคุณขา มาไม่ทันรถบัสกลับหนานหนิง ต้องเรียกตีตี้ไปส่ง ค่าเสียหายครั้งนี้ในดวงมาก 800 หยวน แล้วก็มาถึงกุ้ยหลิน
ข้างในเป็นอะไรกุยช่าย
เฮ้ย ใช่เลยอันนี้อร่อย
อะไร
อันนี้อร่อย
<laughs>
อันนี้อร่อย2 หยวน10 บาทบิงฉา
เออ
จิงบูลีอะไรนี่แหละ เมื่อกี้นี้แหละลองชิมก่อนนะอ่ะ
นี่เป็นโคโคนัทเผือกแล้วก็เฉาก๊วย
เฮ้ยอันนี้อร่อยอ่ะมันคือบะหมี่เกี๊ยวกุ้งนะอันนี้ชามนี้16 หยวน อันนี้หมูอันนี้โดนตักไปแล้วนะนี่อันนี้10 หยวนเองนะเว้ย50 บาทอันนี้จีบนมจีบเนี่ย5 หยวนอันนี้นม5 หยวน
เรียกตีตี้ไปส่งที่ถ้ำขุยอ้อ จากนั้นก็ต้องมาซื้อตั๋วคนละ 90 หยวน มีป้ายบอกว่าคนสูงอายุ 60 จ่ายครึ่งราคานะ แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้จ้า เฉพาะสิทธิ์คนจีน
.com เนี้ยมันเหลือแค่คนละ400กว่าบาท แล้วก็มีของ senior ให้ด้วยเหลือ200กว่าบาท
โอ้แต่ที่นี่ไม่ให้เพราะเราบอกว่าดุว่ะไม่ให้มันฟังออกมันก็เลยบอกว่าใช้นิด
<laughs> เพราะฉะนั้นซื้อจาก trip.com น่าจะ work
ที่นี่มีรถไฟพาขึ้นไปส่งที่ปากถ้ำนะ แต่ระยะทางมันไม่ไกลมากหรอก มันก็แค่เดินหอบนิดๆ จะได้ประหยัดตังค์ไงล่ะ พอมาถึงก็จะเป็นรอบในการเข้าชมรอบๆนะ เราก็ต้องรอรอบต่อไป เอาละถึงเวลาไปดูกันความงดงามของถ้ำขลุ่ยอ้อ บอกด้วยความสัตย์เลยว่าก่อนมาเที่ยวที่เนี่ย ไม่เคยคิดว่ามันจะแบบมันยิ่งใหญ่อลังการอะคิดว่าก็หินงอกหินย้อย แต่ปรากฏว่าเป็นอย่างเงี้ยโห
คือมันเยอะแล้วมันเยอะมากอ่ะมันเยอะจริงๆอ่ะหินงอกหินย้อยเขาเป็นแบบเป็นผนังถ้ำข้างบนนู้น ไม่รู้จะบอกว่ามันอลังขนาดไหน แล้วถ้าเรามองดีๆอ่ะ ข้างล่างที่เป็นน้ำและเป็นดินอ่ะเป็นแอ่งๆอย่างนี้เลยนะ นี่คือภาพสะท้อนน้ำนะ อันนี้คือของจริงข้างบน ชาวนาไปนู่นแล้วไม่สนละ Transparent Rock เห็นไหมมันโปร่งมันสว่าง
เมืองบาดาล
เข้ามาแล้วบอกเหมือนไลออนแล้วฉันบอกเหมือนอูฐนี่คือเขาบอก Lion King seeing off guests ดูเงี้ยอันนี้เหมือนแล้วนะเหมือน ทางออก เราจะนั่งรถเมล์สาย3จะไปถนนคนเดินแล้วเรามาเจออะไรคะตรงนี้เรียกว่าอะไรคะ
ไม่ตรงนี้มันเป็น area ที่เขาเรียกว่าสองแม่น้ำสี่ lake ในที่อยู่กลางเมืองเนี่ย
ทำเป็นกระจกแก้วอ่ะ กุ้ยหลินมีเรืออย่างนี้ล่องนะ แต่คนเดินนะจ๊ะ ที่กุ้ยหลินพาไปลูกก็มีนะ ลูกละ15 หยวน เรามากินก๋วยเตี๋ยวหลอดกัน อันนี้แหละมั้งเดี๋ยวก็รู้ว่าขมไม่ขม แค่นี้ ปลาหมึก ไม่เอาหม่าล่า10 หยวน10 ไม้
ไม่ใช่ผงหม่าล่าแต่มันก็มีผงหม่าล่าเหมือนกันนะ
มันไม่ชามากอ่ะมันเป็นเม็ดๆเขาเรียกไม่ถูกอ่ะมันใส่เม็ดในบาร์ทำหมูแดดเดียวอ่ะที่มันใส่อ่ะเม็ดอะไรเขาจำไม่ได้เขาไม่รู้อ่ะก็อร่อยดีมากินเบอร์เกอร์ Chinese burger นะจ๊ะ food court นะแหละอันนี้เขาผัดยางซั่วอันนี้ข้าวอบหม้อดินไก่โอ้น่ากินน่ากินกินก๋วยเตี๋ยวดิ มีกุ้ง อร่อยไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ เอาละกินข้าวต่อละ
เราไปดูภาพบรรยากาศตอนค่ำแสงไฟ
การสลับสีแสงไฟไป เรื่อยๆอ่ะไปจุดต่อไปเรือล่องแม่น้ำเที่ยวชม
แผนที่วันที่ 5 ไปนอนบนเขาที่หมู่บ้านผิงอันเพื่อชมวิวนาบันไดหลงจีดังนั้นเช้าวันนี้เราก็เลยเรียกตีตี้ไปส่งที่สถานีชินตังบัสเทอร์มินอล เพื่อซื้อตั๋วไปลงที่ลงเซิ่งจากนั้นแล้วก็ต้องนั่งบัสไปอีกต่อหนึ่งเพื่อไปลงที่หมู่บ้านผิงอัน ก่อนรถจะออกก็มีเด็กรถมาถามว่าไปหมู่บ้านผิงอันตุ้ยไปตุ้ยดูนะข้ามบันไดอ่ะเราก็เลยตอบว่าตุ้ยจ้า นั่งรถมาประมาณชั่วโมงกว่ารถก็มาจอดลงข้างทางแล้วบอกให้เราเดินข้ามถนนไปขึ้นรถอีกคันหนึ่งที่จอดรอพวกเราอยู่แบบงงๆ
ก็สรุปนี่คือรถบัสที่จากหลงเชิงจะเข้าไปสู่หมู่บ้านในเขาชื่อว่าผิงอันนะเขารู้ว่าเราจะไปผิงอันเขาก็เลยติดต่อรถบัสคันนี้ที่จะไปผิงอันจากหลงเชิงไปผิงอันเนี่ยมาเจอกันกลางทาง ตอนที่กลางทางไม่ต้องเสียเวลาไปเข้าเมืองหงเชิงก่อนแล้วก็ต้องขับออกมาใหม่ แล้วอันนี้ก็คือเป็นตั๋วคนละ40 หยวนไปกลับ
ก็มาจอดเพื่อให้เราไปซื้อตั๋วในอาคาร คนละ80 หยวนเข้าหมู่บ้าน
พอมาถึงทางเข้าหมู่บ้านผิงอัน ก็งงเอ๊ะเราจะขึ้นไปที่พักบนเขาอย่างไรล่ะ โชคดีเจอน้องคนจีนที่เข้ามาทักทายพูดคุยภาษาอังกฤษได้ก็เลยถามทางจึงได้ความว่าพวกเราจะต้องไปซื้อตั๋วรถกอล์ฟขึ้นเขากัน
จริงๆแล้วราคามันคือไปกลับคือ50 หยวน แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเราโชว์ว่าเราพักที่เนี่ย มันจะเหลือแค่20 หยวนต่อคน
ที่พักของเราคืนนี้ ที่นาขั้นบันไดนะจ๊ะมาใช้ชีวิตแบบ slow life เหมือนฝรั่ง นั่งชิลๆชมวิวของภูเขา
จากที่พักก็เดินมาประมาณ100 เมตรก็มาถึงจุดชมวิว Nine Dragons and Five Tigers ดูออกไหมล่ะว่ามันเหมือนมังกร9ตัวที่กำลังเลื้อยมากินน้ำที่แม่น้ำจินซาแล้วก็มีอีก้อนหินพวกนี้จินตนาการว่าเป็นเสือ5ตัวกำลังซุ่มอยู่มองออกไหมล่ะครับ
มันก็มีทางเดิน ใครอยากไป นางข้ามบันไดก็เดินไปนะจ๊ะเนี่ยเดิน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 
อ๋อไม่ใช่
เดินนู่นตกกลางคืนเขาก็เปิดไฟอย่างนี้เลยจ้า
อ๋อ
เช้าวันที่ 6 เดินไปดูทุ่งนายามเช้า โดยเดินไปที่จุดชมวิว Nine Dragon and Five Tigers นั่นแหละ จากนั้นก็เดินต่อไปยังจุดชมวิว Seven Stars with Moon Viewing Tower ไปกันเลย
เห็นว่าตรงนู้นอาคารนั้นเราคือเดินจากตรงนู้นแล้วก็เดินเลาะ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 มา จนมาถึงมุมนี้แล้วก็จะเดินต่อไป เป็นวิวพาโนรามา
นี่คือระบบการวิทน้ำเข้านาของเขานะครับ เหมือนกับน้ำที่ไหลจากภูเขาอะก็ค่อยไหลมาทีละชั้น อันนี้คือนาชั้นที่หนึ่ง เขาก็ เจาะรู ให้มันไหล นาแต่ละชั้นนี้คือเขา ก่อด้วยหินเลยนะเนี่ยแข็งแรงมากเลยเนี่ย แล้วก็น้ำก็ไหล ลงไป ชั้นต่อไป แล้วก็ไหลไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆ เป็นการ วิทน้ำเข้านา ในช่วงเดือน เมษาพฤษภาและมิถุนาเพื่อเตรียมปลูกข้าว
นี่มันถึงแล้วจ้า กลับละเหมือนกับฝนจะตกเราไม่ได้เอาที่ใส่กล้องมาด้วย ลงไปแล้วนะจ้า เดินทางกลับเส้นทางเดิมที่เรามานั่นแหละ รถเขาโรงแรมก็เรียกรถมารับแล้วก็คือรถที่เราขึ้นไปนี่แหละนะจ๊ะนี่คือแผนที่เส้นทางนะจ๊ะ
รถก็มาจอดรอคนที่จุดหนึ่ง และคนรถก็เรียกให้เราจ่ายเงินค่าตั๋วไปกุ้ยหลิน จากนั้นแล้วก็พามาส่งตรงสามแยกเหมือนที่ขามานั่นแหละ จะมีรถมารอรับเราไปส่งที่กุ้ยหลินเลยจ้า
ที่เราจะเดินทางไปหยางซั่วนะคะ
ถึงเวลาแว้นมอเตอร์ไซค์ที่พักมีให้เช่าคันละ30 หยวน นั่งได้2คนนะ ส่วนเส้นทางไปบายันทรีและก็มูนฮิลแกลเลอรี่เนี่ยมันเป็นถนนใหญ่ รู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะมันรถใหญ่มันวิ่งอ่ะ งั้นย้อนกลับไปขับขี่เส้นทางที่ลัดเลาะแม่น้ำยูหลงดีกว่า
นี่เขากำลังจะล่องลอดสะพานอันนี้มา
จุดต่อไปคือไปสะพานยู่หลงอันเก่าแก่ โอ้ย น้ำใสราวกับกระจกสะท้อน สวยจริงๆ เห็นสภาพบ้านเรือนผู้คนนะมาล้างเป็ดไก่หน้าบ้านที่ริมแม่น้ำกันเลย เย็นละต้องกลับแล้วล่ะ เราไปแวะร้านกาแฟริมถนน
I can hear you call my name. Come to the table, cup runneth over. Come drink your
2 ทุ่มแล้วนะ ยังขับขี่กันอยู่เลย ต้องระวังรถของนักท่องเที่ยว แบบพี่จีน่ะที่อยากจะจอดก็จอดอะไรเงี้ย อยากจะเลี้ยวก็เลี้ยว ไม่ให้สัญญาณคนขี่ตามหลังเลย แล้วก็ต้องจำทางกลับด้วยนะ เดี๋ยวจะหลงเป็นเรื่อง ค่ำนี้เราเรียกตีตี้ไปส่งที่ถนนคนเดินเวสต์สตรีท
คนเยอะอ่ะ
อันละ10 หยวนนะครับ มันคืออะไรไม่รู้ครับ มันเหมือนกับเป็นแป้งแล้วก็เอาใส่เครื่องแล้วก็ทอดนะครับ
อากาศเช้าวันนี้ตอนนี้ 5:50พระอาทิตย์ขึ้น ดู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  ช่างงดงามอะไรเช่นนี้ คุ้มกับการที่ต้องแหกขี้ตาตื่นขึ้นมา สวยมากเลย
ต่อด้วยกิจกรรมล่องแพไม้ไผ่ที่แม่น้ำยู่หลงไปเที่ยวกัน
ก็คนละวันนะครับ2คนห้ามเกิน160กิโลกรัมนะครับ
ไม่งั้นต่อไม่ไหว
เอาละครับ เดี๋ยวเรามา adventure นะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ครับ
เราลงเลยนะครับ คนอื่นเขาลงด้านนู้นนะครับ เราลงด้านนี้นะครับ
นี่
วือ เฮ้ย จูบจูบ เปียกนะครับ เปียกเล็กน้อยนะครับ สูงเหมือนกันนะครับเนี่ย
เรียกตีตี้ไปส่งที่เมืองซิ่งผิง หลังจากนั้นก็ออกเที่ยวเมืองเก่า เมืองเก่าเนี้ยเป็นเมืองโบราณเลยนะ เป็นหมู่บ้านชาวประมงที่มีอายุเก่าแก่นานเป็นพันพันปี แต่ปัจจุบันก็เป็นร้านค้าจ้า
เมื่อกี้ที่ขนมเพลแจกอร่อยดี เหมือนข้าวพอง เดี๋ยวค่อยเข้าไปดู
เที่ยวเมืองเก่ามันที่เรียบร้อย ก็เรียกตีตี้ไปมุมลับดูวิวหน้าผานายฮอสกัน มันเป็นจุดขึ้นเรือข้ามฟากจ่ายคนละ5 หยวน ไปดูกัน
นั่งเรือเนี่ยนั่งเรือ
เรือแพอย่างนี้
เรือแพอย่างเงี้ย
จาก
จากเมืองซิ่งผิงเนี่ยท่าเรือตรงเมืองเก่านั่นนะ
ที่เราถ่าย
นั่งเรือมาจากนี่มาชมเนี่ย
ตื้อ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 
หน้าผาเนี่ย
แต่เรามาวิธีประหยัดคือเรานั่งตีตี้มาลงท่าเรือเนี่ย เปลี่ยนอยู่เนี่ยแล้วข้ามเรือมาเนี่ย5 หยวนอ่ะเราไปผจญภัยดูวิวริมน้ำ เรือมันยังรถมันยังเข้ามาได้เลยแสดงว่าต้องมีทางสิพี่ทูลเนี่ยรถคันนั้นอ่ะยังมาจอดตรงนู้นได้เลยอ่ะมันมาที่
ตรงนี้มันก็มีทางขึ้นไปเซียงกง
เท่าทูนมีความเห็นอย่างไรคะในการร่องเรือ อย่างแรกคือจากกุ้ยหลินผ่านซิ่งผิงแล้วมาลงที่หยางซั่ว หรือแบบที่สองคือมานั่งเรือเฉพาะที่ซิ่งผิงอย่างเดียวระยะทางสั้นๆที่จ่าย120 หยวนคะ
มีความเห็นก็คือนั่งเรือมาจากกุ้ยหลินเลย แต่ว่าก็มันแล้วแต่นะเพราะว่า อย่างใน trip.com เนี่ย ค่าเรือจากกุ้ยหลินมาหยางชั่วเนี่ย มันต้อง 2,000 กว่าบาทไงเราก็เลยไม่คิดว่าจะนั่งแต่ว่าตอนที่เราไปพักโรงแรมในกุ้ยหลินเนี่ย มันมีบริษัททัวร์ไง เขาก็บอกว่า ราคามันแค่250หรือ280ประมาณเนี้ย ก็พันกว่าบาท แล้วเนี่ย200กว่าหยวนใช่ป่ะ มานั่ง120หยวนนะใกล้นิดเดียวเองอ่ะแล้วสู้เรานั่งจากต้นทางมาปลายทาง ถ้าราคาได้ราคาที่ดีอ่ะจากกุ้ยหลินมาหยางซั่วเลยอ่ะ อันนั้นน่ะน่าจะดีเพราะว่าเนี่ยริมแม่น้ำมันสวยมากเลยนะ เพราะมันเป็นหน้าผาเลยจริงๆอ่ะริมแม่น้ำปุ๊บก็เป็นหน้าผาเลยภูเขาสูงเลยนะ
แล้วอย่าง
สวยกว่าที่หยางซั่วอีกนะที่เนี่ย แม่น้ำลี่เนี่ยสวยกว่าแม่น้ำยู่หลงที่หยางซั่ว เพราะว่าแม่น้ำมันอยู่ติดกับหน้าผาเลยมันแบบโอ้โหอลังการงานสร้าง
นี่ไงประมาณนี้ให้เห็นดู แล้วจ่ายเงินคนอีก5 หยวนกลับ
ท้ายเราก็ได้นั่งล่องแม่น้ำลี่เจียงฉบับมินิมินิราคา10 หยวนเนาะอิอิ
ขึ้นรถแดงก็มุมนี้มั้งพี่ทูล นี่
ทำไมเราถึงเลือกโรงแรมนี้นะจ๊ะ ก็มีกิมมิคแผงกระจกนี่ไง ภาพสะท้อนเจ๋งไหมล่ะ เช้าวันที่ 9 นั่งรถไฟความเร็วสูงกลับหนานหนิง แล้วก็ถึงเวลา Shopping Time อย่างแรกก็ต้องไป Pop Mart ใช่ไหมล่ะ ครั้งนี้เราจะไปห้างมิกซี ซึ่งสาขาเนี่ยมันอยู่ไกลจากตัวเมืองไปประมาณ10กว่ากิโล เราจะนั่งรถไฟใต้ดินไปลงที่สถานีปิงเหลียน Overpass Station เจออะไรรู้ไหม เจอของลดราคาจ้า จะเหลือหรือก็ช็อปสิจ้า ไปต่อกันเลย ไปดูซุปเปอร์มาร์เก็ตสัญชาติอเมริกา นั่นคือวอลมาร์ท มีขนมของกินมากมาย ไปแล้วไปดูว่า
ก็มีนะ เป็ดเปิดเนี่ย
รสชาติเป็นอย่างไร
จะมารีวิวของที่เราซื้อจากวอลมาร์ทนะคะ อันนี้โยเกิร์ต มีอันนี้เท่าไหร่ไม่รู้14 15หยวน อันนี้ก็15หยวน เป็ดกับหมูไก่ย่าง อันนี้10หยวน 9.99 ปลาทอด อันนี้11หยวน เป็ดอร่อย คือที่เนี่ยมันเหมือน original อ่ะเต็งว่าไหม
ถึงเข้าไปแล้วคือมันเลมอนเลยอ่ะ
อืม
เลมอนตั้งแต่ต้นจนสุดแต่ถ้าเป็นกลิ่น
อืม
ไอ้เนี่ยกลิ่นส้มโอเนี่ยกินเนี่ยตอนแรกมันเป็นส้มโอแต่ตอนกินไปเรื่อย
อืม หมด
กินหมดเนี่ยมันเป็นชา
ดื่มหมด ชาตีขึ้นมา อันนี้ชาองุ่น กินแล้วไม่รู้สึกว่าเป็นน้ำชาเลย กินแล้วรู้สึกเหมือนน้ำองุ่น
ใครไปจีนก็ลองซื้อเจียงบิ่งกัวซือกินดูนะ มันเป็นเหมือนกับแป้งปอเปี๊ยะ แล้วเขาก็ใส่ไข่ แล้วเขาก็ใส่ซอส แล้วก็ความอร่อยมันอยู่ที่แป้งกรอบ แล้วก็ใส่ผักแก้เลี่ยน ส่วนใครจะใส่เนื้อสัตว์อะไรก็แล้วแต่ว่าจะใส่อะไรนะมันก็มีมูลค่าของมัน อย่างเราไปที่เฉินตูเนี่ย เราก็มีขายยี่ห้อนี้เราชอบ ราคา 13 หยวนใส่หมูหยองมายองเนส หรืออย่างที่หางโจวอ่ะ อันนี้เราก็ชอบนะ แบบ 6 หยวนเองล่ะ คือแบบมีแต่ไข่อย่างเดียว เอาอย่างต่อไปที่จะ recommend ให้กินนะ ก็คือเครื่องดื่มมะม่วง
มันกินข้าวเหนียวมะม่วงเลยมีสาคูด้วย
เหมือนกินข้าวเหนียวมะม่วง
เหมือนเลย มันใส่กะทิไม่ใช่นมที่เห็นขาวๆอ่ะ
วันที่ 10 ไปเที่ยวตลาดเช้าก่อนกลับไทย เรียกตีตี้ไปส่งที่ตลาดชวงหมาจิ้ง เป็นตลาดเช้าที่ใหญ่ในกวางสี มีของขายหลากหลายมาก สากกระเบือยันเรือรบเลยก็ว่าได้ ไปดูกัน
จ้ะ 1.3 ต่อครึ่งโลเนาะตัวเนี้ย 5-6 บาทต่อครึ่งโลก็โลละ10 บาท 6 หยวนต่อกิโล6 3 6 5 30 บาท
พิลามากินนะคะนกพิราบ
เออช่วยมากินเมืองไทยหน่อยสิ <laughs> แต่เนี้ยคือตัวอะไรหนอน อันนี้หมูย่าง น่ากินไหม
ฉัน
เอาลองชิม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  ก๋วยเตี๋ยว ปกติกินก๋วยเตี๋ยวเขาไม่ได้กินโจ๊กกันว่ะ เสื้อผ้าก็มี อันนี้ความเชื่อมีหมดเลยที่ มีตลาด ขาย iPhone ขาย Oppo ก็มีด้วยนะจ๊ะใบยาสูบนี่ใบยาสูบนี่เครื่องม้วน ที่ห่อม้วนเสร็จแล้วแก้ไอตาตะขาบ5ตัวเลยของไทย ห้างขายยาก็มานะจ๊ะฟันปลอมก็มาเองไม่ต้องมาหาหมอแก้หูก็มาจ้าเดี๋ยวนี้แก้หูส่องภาพเลยนะจ๊ะโอ้โห
ถึงเวลากลับไทยแล้วนั่ง Airport Bus สายหนึ่งที่ท่ารถอยู่ข้างโรงแรมที่พักไปสนามบิน การเปิดโลกเห็นชีวิตผู้คนในต่างแดนธรรมชาติที่สวยงามผ่านการเดินทางสามเฒ่าพาเที่ยวกวางสีเป็นเวลา10 วันก็จบแล้วนะ ใครอยากดูข้อมูลอย่างละเอียดก็ย้อนไปดูที่ EP 1-14 กันเลย เป็นกำลังใจให้พวกเราสามเฒ่าพาเที่ยว ฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าหังโจวหวงซานหุบเขาเทวดานะจ๊ะ